สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อชดา เป็นหัวหน้าแผนก ภารกิจของฉันในแต่ละวัน นอกจากจะทำงานหนักเพื่อองค์กรแล้ว ยังต้องหาวิธีรับมือกับลูกน้องจอมป่วน อ๋อ แต่ไม่ใช่กับทุกคนนะคะ นี่สายไหมสายเงียบ เรียบร้อย ไม่ค่อยมีปากมีเสียงกับใคร
โอ้ยพี่ชดา สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า ส่วนนี่โอดะ หนุ่มสายติส เจ้าแห่งตรรกะ รักสันโดษ แต่บางครั้งก็ชอบพูดคนเดียว หรือเขาพูดกับแม่ซื้อกันนะ พร้อมไหมยังเรา คุยกับใครไม่รู้ ส่วนนี่แนตตี้สาวสวยสายมั่นทำงานเก่ง ยิ่งเรื่องแฟชั่นนะ ถามอะไรตอบได้หมด ไม่เชื่อลองดู Good morning ถามอะไรรู้ รู้ ถามอะไรรู้ รู้ ใครเอ่ย มีลิปสติก Dior Collection ใหม่ล่าสุด นี่ สมยศล่ะ สมยศไปไหน นี่มันสายมากแล้วนะ นี่บ่นจนปากเปียกปากแฉะแล้วนะเนี่ย สายทุกวัน โอ้ย ไม่ไหวจะเคลียร์ อย่างนี้มันต้องตัดคะแนนนะ ตัดคะแนนให้หมดเลยนะ เห็นด้วยไหม <laughs> ไม่ได้แล้วนะ แล้วคุณล่ะคะ เคยมีลูกน้องสายชิลเหมือนฉันหรือเปล่า โอ้ไม่ต้อง พี่หยิบให้
สายแล้วสายแล้วสายแล้ว เมื่อคืนไม่น่าไป hang out เลยโปร3ขวดไม่มีจริงเนี่ย สวัสดีครับ
สมยศ ขณะนี้เวลา 9:30 น.ไหนเหตุผล บอกฉันมาสิทำไมเหตุผลที่เธอมาสายวันนี้เนี่ย
พอดีว่า เมื่อคืนครับเมื่อคืนมันมีประชุมกับลูกค้าดึก
อะ อะ อะ
ตี 3กลับบ้านกว่าจะได้กลับ
อะ อะ
นะครับไม่มันเลยตื่นสายครับ
ไม่ขึ้นถ้ามาสายเลท1 ชั่วโมงขนาดนี้เธออยากลายยาวไหมสมยศ ลายยาวไหม จะว่าไป สงกรานต์นี่ก็มาเร็วเหมือนกันนะปีหนึ่งนี่ผ่านไปไวนะสมยศเนาะ พี่นะพยายามมากเลยตอนนี้พยายามมาก
พยายามอะไรเหรอครับพี่
พยายามที่จะไม่หัวร้อนเหมือนอากาศตอนนี้แล้วหวังว่าสมยศคนดีของพี่จะขยันเคลียร์งานเสร็จให้ทันนะจ๊ะ สมาธิมา องค์มงลง
ขอโทษครับ
วันนี้วันดี วันนี้วันดี
ก่อนจะได้เที่ยวสงกรานต์อย่างสบายใจนะสงสัยโดนพี่ชดาเผาก่อนแน่ๆเลย แย่ตรูเตรียมสู้คิด ไม่ได้แล้วต้องรีบทำงาน สายไหมช่วยพี่หน่อยนะ จ้าจ้าคิดถึงเหมือนกันจ้า สงกรานต์นี้เหรอไปเที่ยวไหนกันดีจ้า อุ้ย สงกรานต์เนี้ยต้องสาดน้ำท่าไหนถึงจะได้สาดใจน้องอ่ะงอ เป็นไงล่ะ สายไหม ช่วยพี่หน่อย ช่วยพี่หน่อย เดี๋ยวเลี้ยงหนุ่มห่อหนึ่ง จ้าจ้าโอเคเดี๋ยวค่อยนี้ก่อนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวทำงานละ งานไม่เยอะเลยสบายสบาย
พี่สมยศไม่ทำงานเหรอครับ
นี่พี่กำลังจะออกรถใหม่ไปเที่ยวสงกรานต์ดู จับแมวจับแมว
พี่เพิ่งออกรถมาแค่4 ปีเองนะครับ
เอ้าทำไมอ่ะคนมันรวย
จะหาว่าผมสอนเลยนะครับพี่ถ้าพี่จะซื้อรถใหม่เนี่ยพี่ก็ต้องดูลักษณะการใช้งานของพี่ด้วยนะครับไม่งั้นมันจะทำให้โลกร้อนนะครับ
ไอ้นี่ ว้าวนัตตี้คนสวยคนแซ่บของที่นี่ เป็นไงบ้างจ๊ะ
ว้าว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  สมยศ ปากแจ๋วไม่เปลี่ยนเลยนะ ให้ใส่ไหมสงกรานต์นี้ไปเที่ยวไหนอะ
หนูว่าจะกลับบ้านที่เชียงใหม่อะค่ะ อุ้ยว่าแล้วว่าลืมจองตั๋วเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปกับพี่ไหม
อ้าวบ้านพี่นัตตี้อยู่เชียงใหม่เหรอคะ
อืมเปล่าอยู่สระบุรี
อ้าวเราจะไปด้วยกันได้ยังไงอะคะ
อืมไปสระบุรีก่อนแล้วผ่านไปเชียงใหม่คาพูลทางเดียวกันไปด้วยกันไงคะสี
อ๋อ อย่างนี้มันก็ลิงก์เข้ากับ Bridgestone E8 Commitment เรื่อง Energy เลยหรือเปล่าคะ ทั้งลดพลังงาน ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก แถมยังลดรถติดอีกด้วย ดีเลยค่ะซิส เดี๋ยวหนูไปเตรียมอาหารใส่ปิ่นโต เราจะได้กินไปแล้วก็ขับรถไปเลยค่ะ
แหมแหมแหม เตรียมไปขนาดเนี้ยไม่ยกครัวไปเลยอ่ะโอ้ทั้งแก้วทั้งน้ำจะไปแข่งมาสเตอร์เชฟกันเหรอ
แหมก็ช่วยลดขยะไง แล้วก็เวของน้องเนี่ยก็ลิงก์กับ Ecology ด้วยนะคะ
ถ้าจะช่วยลด ecology อ่ะพี่แนะนำนะ กินเครื่องดื่มสีทองมีฟองเยอะๆแทนน้ำอ่ะ ช่วยกันรักโลกไงลดการใช้น้ำ
ไม่ต้องพูด
เที่ยวสงกรานต์วิถีใหม่ รักโลก รักสิ่งแวดล้อม เพียบพร้อมจิตสำนึก ขอบคุณค่ะ
จึ้งมากค่ะคุณแม่ มงต้องลงแล้วนะคะ เพื่อนๆมีวิธีเที่ยวสงกรานต์รักโลกแบบไหนบ้างคะ ไปตรงนั้นปะ
หนุ่มๆสาวๆคุยเรื่องอะไรกันอยู่เสียงเจ้ยแจ้วเชียว
อ๋อ พวกเรากำลังแพลนว่าสงกรานต์จะไปเที่ยวไหนดีค่ะ
โอ๊ะ นึกว่าคุยเรื่องงาน สงกรานต์ว่าไปเนี่ยก็อย่าลืมเอารถไปตรวจสภาพนะช่วงเนี้ย คอปพิทกับ Bridgestone เขาโปรโมชั่นเยอะ พูดเบาๆแต่เขาหาว่า tie-in <laughs> อย่าลืมไปเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยนะจ๊ะ สมยศ สมยศ ถึงไหนแล้วรายงานที่พี่ให้ทำ
อะไรนะครับ
รายงาน
งานงาน
รายงานงออานองงาน
งานงานงาน อ๋อ งาน อ๋องาน ใกล้ใกล้ใกล้เสร็จแล้วครับพี่ แป๊บนึงแป๊บนึง
อื้อหือสีข้างถลอกหมดแล้วมั้งเนี่ย พี่ชดาคะสมยศอะเขาโยนงานให้ใส่ใหม่ทำส่วนตัวเองนะคะก็นั่งคุยโทรศัพท์เล่นเกม งานการไม่ยอมทำมันน่าไหม
จริงครับจริงครับผมเห็นกับสี่ตาเลยครับ
สีละ
ใช่ครับ
แม่ซื้อ
แว่นครับแว่น
อ๋อโอเค
โอ้ไม่เป็นไรนะสายไหมลูกไม่เป็นไรนะพี่ชดาเขารู้เรื่องและ ยังไงนะไม่รอดแน่
แน่ พวกแก ทุกคนเลยนะ อยากมีเรื่องกับฉันเหรอ ให้มันรู้ซะมั่งเนี่ยมัน รุ่นไหนเนี่ยรุ่นใหญ่นะเว้ย
ก็ฉันพูดเรื่องจริงกันหมดนี่
พี่ไม่ควรโยนงานให้สายไหมแบบนี้นะครับ ไม่ดีเลยครับ
ใช่ค่ะพี่ชาดาเขาโยนงานให้หนูทำอีกแล้วอะค่ะ
พวกแกไม่มีสิทธิ์ว่าฉันแบบนี้เลย
ไม่มีสิทธิ์อะไรเขาพูดกันหมดทุกคนเขาก็เห็น
ไม่
เขาพูดกันอยู่ทุกคน
พี่ก็โยนงานให้หนูตลอดเลยอะค่ะ
อย่าเถียง
แกไม่มีสิทธิ์จะมาพูดเลย
ไม่ อย่าเถียง ไม่หยุดเลยค่ะ พี่ชดาค่ะเนื่องในวันสงกรานต์ทางทีมขอมาลดน้ำดำหัวขอขมาแล้วก็ขอพรจากพี่ชดาค่ะ
อย่างว่าล่ะค่ะเมื่อองค์กรเราต้องทำงานกันเป็นทีมบางครั้งไม่ใครก็ใครอาจทำผิดพลาดกันไปบ้าง เราในฐานะหัวหน้าทีมก็ควรชี้แนะและแนะนำพวกเขานะคะ ยอมรับการเปลี่ยนแปลงเชื่อมโยงกันก็จะทำให้เราทำงานด้วยกันอย่างไม่กดดันจนสูญเสียความเป็นตัวเอง เพราะงานใดที่ออกมาจากความตั้งใจย่อมดีเสมอฝากไว้ให้คิดนะคะ
ค่ะก็สำหรับเทศกาลสงกรานต์ที่ใกล้จะมาถึงนี้นะคะอยากจะเชิญชวนให้ทุกคนเนี่ยมาช่วยกันลดโลกร้อนนะคะโดยการใช้รถสาธารณะแล้วก็ใช้รถยนต์ส่วนตัวในการเดินทางแบบเดียวกันนะคะช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะไม่ว่าจะเป็นการลดถุงพลาสติกนะคะลดโฟมแล้วก็ใช้ภาชนะที่สามารถใช้ซ้ำได้นะคะแค่นี้เราก็เป็นส่วนหนึ่งในการลดโลกร้อนได้แล้วค่ะสุดท้ายนี้นะคะขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะเที่ยวสงกรานต์ดีต่อใจแล้วก็ดีต่อโลกนะคะ สวัสดีวันสงกรานต์ค่ะ
กิจกรรมท้ายรายการเพียงบอกเรามาว่าคุณมีวิธีการเที่ยวสงกรานต์อย่างไรให้สนุกแบบดีต่อใจและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแบบดีต่อโลกมาคนละหนึ่งวิธีแล้วสแกน QR Code นี้พร้อมกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนผู้โชคดีที่ตอบโดนใจกรรมการจำนวน 10 ท่านจะได้รับ shopping bag จำนวน 10 รางวัลติดตามการประกาศผลได้ทางช่อง YouTube Bridgestone InSight Out ใน EP ที่ 2 วันศุกร์ที่ 28 เมษายน 2566 เวลาเที่ยง 10 นาทีเป็นต้นไป รอบรั้วบริดจสโตน รอบรั้วบริดจสโตนในวันนี้ ขอประเดิมด้วยโปรโมชั่นพิเศษสุดคุ้มสำหรับทุกขอบ กับขอบเล็กขอบใหญ่ ขอบไหนก็ลดแบบเว่อร์ๆเพียงซื้อยาง Bridgestone Firestone หรือ Dayton ทุกรุ่นทุกขนาดที่ร่วมรายการจำนวน 4 เส้น รับไปเลย ส่วนลดมูลค่าสูงสุด 800 บาท ณ ร้านค้าที่ร่วมรายการ ระยะเวลาโปรโมชั่น เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม ถึง 30 เมษายน 2566 หรือจนกว่าของจะหมดนะคะ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ โปรโมชั่นดีๆ มีเต็มคาราเบล กับยิ่งซื้อก็ยิ่ง save ประหยัดทุกการเดินทางกับยาง Bridgestone เพียงซื้อยาง Turanza T005A หรือ Potenza RE004 ทุกขนาดจำนวน 4 เส้น รับทันที บัตรเติมน้ำมันมูลค่า 500 บาท ฟรี ตั้งแต่วันที่ 10 มีนาคม ถึง 30 เมษายน 2566 หรือจนกว่าจะครบจำนวน 8,000 สิทธิ์ ดูรายละเอียดโปรโมชั่น และเงื่อนไขเพิ่มเติมได้ที่ www.bridgestone.co.th ยุคน้ำมันแพงแบบนี้จะพลาดโปรคุ้มๆดีๆได้ยังไง ความสนุกและของรางวัลรอคุณอยู่อีกเพียบใน Happy Friday the Series อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดเนื้อหาสนุกๆนะคะ